ตื่นเช้าดูข่าวเศรษฐกิจตามติดชีวิตวิธีคิดชาวบ้าน ปากท้องเงินทองเรื่องอาหารที่ชาส่งถึงท่านทั่วทุกสารทิศ เรื่องน้ำมันต้องคอยสอดส่อง ส่วนราคาทองก็ต้องตามติด มาอัปเดตข่าวสารวันละนิดและใกล้ชิดชีวิต กับเศรษฐกิจทั่วไทย
ในปัจจุบันนวัตกรรมเทคโนโลยีการสื่อสารพลังงานและสิ่งแวดล้อม มีบทบาทอย่างมากต่อการดำรงชีวิตของมนุษยชาติ การคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ส่งผลโดยตรงต่อการดำเนินชีวิต และเป็นเรื่องใกล้ตัวจนกลายเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ ในการผลักดันด้านเศรษฐกิจการค้าของโลก กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ จึงได้จัดงาน Thailand Innovation and Trade Expo 2013 ขึ้น เพื่อเป็นการผลักดันยุทธศาสตร์การขยายตัวของการส่งออกสินค้า และธุรกิจบริการของไทยในเชิงรุก ให้สามารถผลิตสินค้าโดยคำนึงถึงสังคม สิ่งแวดล้อม และลดการใช้พลังงานทำให้สินค้าบริการของไทยเป็นที่ยอมรับ และสามารถแข่งขันได้ในตลาดโลก ในโอกาสนี้ทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกำหนดจัดพิธีมอบรางวัล MP Award ซึ่งเป็นการมอบรางวัลให้แก่ผู้ประกอบการไทย โดยมีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธี และมอบรางวัลในครั้งนี้ด้วย โดยจัดงานขึ้นวันที่ 25-29 กันยายน ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนากรุงเทพมหานครค่ะ
กับเศรษฐกิจทั่วไทย